สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรีวิวครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัว Space Cab ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งงานนะครับ เป็นงานพรมแบบ สอง ชั้น แล้วก็งานเบาะแบบสวมทับนะครับ งานพรมที่ลูกค้าสั่งนะครับ ผมเป็นสีดำด้ายฟ้าครับผมเป็นงานหนังนะครับ ปู สาม ชิ้นเต็มคัน แล้วก็จะมีใยดักฝุ่นนะครับ ผมเป็นสีเทา บี เอ็ม แบบนี้วางทับบนหนังอีกทีหนึ่งครับ เวลาเราเหยียบน้ำเหยียบโคลนเหยียบสิ่งสกปรก ตัวใยดักฝุ่นก็จะเป็นด่านแรกนะครับ ก็จะถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับ ตัวงานเบาะนะครับผมเป็นงานแบบสวมทับนะครับ เบาะเดิมๆของลูกค้ายังอยู่ด้านในนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับ งานพรมหนังนะครับผมแถวสองจะตัดเย็บเป็นชิ้นเดียวครับ วางทับด้วยใยดักฝุ่นด้านบนสองชิ้น ห่อขึ้นรูปแบบนี้เลยนะครับผม ลูกค้าซื้อไปแล้วดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งรับรถใหม่มานะครับ ตัวพรมของรถเนี่ยอย่าเพิ่งให้สกปรกนะครับ ผมแนะนำให้มาติดตัวงานพรมกันฝุ่นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำให้รถเราดูใหม่อยู่เสมอนะครับ ผมพวกฝุ่นก็จะไม่ลงไปด้านล่างของกำมะหยี่รถนะครับ ไม่ให้เกิดความอับชื้นนะครับ งานเบาะนะครับ ก็เป็นงานหนังอย่างดีตัวหนาครับผมใช้ไปเลยครับผม สี่ห้า ปีสบายๆเลยครับผม ด้านข้างนะครับ ติดตัวหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อย เพื่อให้ตัวพรมเนี่ยแนบสนิทกับตัวรถนะครับ ใยดักฝุ่นก็จะเป็นตัวด่านแรกนะครับผมที่เก็บกักฝุ่นและสิ่งสกปรกที่ติดมากับรองเท้าครับ มีตัวล็อกนะครับผมเพื่อกันใยดักฝุ่นเลื่อนไปมาเวลาขับขี่ครับ เพิ่มความหรูหราสวยงามที่สำคัญนะครับผมอายุการใช้งานยาวนานครับ สนใจนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม นะครับ ร้านอยู่ที่ตลาดบัว